เมนูที่สองอะไรครับพี่
ข้าวผัด
พี่น้ำผึ้ง
ข้าวผัดหมึกไก่ค่ะ
ข้าวผัดหมึกไก่ ที่นี่ปลาหมึกต้องมีกุ้งต้องมี
ข้าวมันจะแดงเปล่า
โอ้ยอย่าถ่ายถ่ายหน้าดิอายเขา
ว่าอีกสองอาทิตย์จะแดงเปล่าไม่รู้นะ
จ้า
กับข้าวอะ
เจ็ดสิบบาทจ้าป้าทอนไหมทอนไหม
เมนูพิเศษวันนี้ครับ
ค่ะ
เมนูเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ผัดพริกแกงหมึกไก่จ้า
ผัดพริกแกง อ่าทะเลหมึกไก่นะ
ตังไปที่นั่นเดียวมันไข่
<laughs> โหหอมมากเลยอะ
ค่ะ เรื่องห้าเหรียญแพง
ถ้าใครมาตลาด
เจ็ดสิบ
น้ำวัดอินทารามหลวงพ่อแดงนี่ต้องแวะมา
ร้านน้ำผึ้งค่ะ
ร้าน เมนูอร่อยๆทั้งนั้นตามสั่ง
ค่ะ
อ๋อมันเป็นกากุ้งเนี่ย
ครับ แหม
นี่จานละสามสิบห้าบาทนะคะ
จานละสามสิบห้าบาท มีปักมี
หมึก
ทะเลด้วยนะมีหมึกด้วยโอ้โหน่าทานมากเลย
มีหมูมีหมูมีไก่
อืมเขาสั่งให้ผมป่ะเนี่ย
ค่ะ
โอ้
ขอบคุณขอบคุณ
ไปไปเอามะพร้าวเหรอ
ใช่
อ๋อขยันจังเลยอ่ะ
แยกกันแล้ว
ตัวเล็กเป็นไงบ้างตัวเล็ก
หืม
ลูกลูกสาวใช่ไหม
ลูกสาวกำลังท้อง
ต้องเสียงแบบนี้ครับแกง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 แบบนี้ครับ
อ๋อ อันนั้นโตแล้วจะจับทหารปีนี้แล้ว
อ๋อโอ้ยเก่ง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 อ่ะ
เขาไม่ได้นั่นไงเขา
นะ
เป็นกินยาตลอด
อ๋อต้องทานยา
จบแล้วจบช่างเทคนิคอะ
อ๋อ โอ้ดีสาธุสาธุสาธุ
หน้าตาหล่อ
อ๋อ
โอเคนะคะ
ครับ ไหนราดข้าวอ่ะข้าวไหนสมาชิกครับนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูครับแนะนำนำเสนอครับ ตลาดน้ำวัดอินทารามนะครับ สุดยอดครับสั่งอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ที่แน่ๆคืออร่อยแน่นอนสามสิบห้าเหรียญแค่นั้นเอง นี่ครับ โจ๊ะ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 เลยครับ เขาสั่งกี่กล่องครับพี่
สามค่ะ
สามกล่องครับ นี่น่าทานจริงๆเลย ต้องมีแตงกวาไหมอ่ะ
มีค่ะ
นั่นมันต้องงานเห็นไหมขออะไรได้หมด นี่ครับ ให้อะไรครับนี่ครับ แตงกวาแตงกวานี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวน้ำปลาใส่นะโอเค
นะครับโอเคครับ นี่ที่นี่เลยครับ เชิญสัมภาษณ์หลวงพ่อพ่อจำวัด เดี๋ยวต้องมาเปิดวันเปิดงาน เมนูที่สองอะไรครับพี่
ข้าวผัด
พี่น้ำผึ้ง
ข้าวผัดหมึกไก่ค่ะ
ข้าวผัดหมึกไก่ ที่นี่ปลาหมึกต้องมีกุ้งต้องมีครับ ไก่มีอยู่แล้ว แหม
พี่ไปฉายกระทะกระทะยังคักอยู่
นี่แหละ อร่อยต้องแบบนี้
กระทะยังคัก มีกระทะสำรอง